สะบัดออกแค่เนี้ยมันก็จะเป็นบ๊อบที่ สดชื่น
อื
ขึ้นมาอีกนิดนึง
ม
เหมือนเนี่ยค่ะเซตให้ปลายมันสวอล
อ๋อให้ปลายมัน
นิดนึง
อ๋อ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 
ใช่เวลา
ให้เหมือนมันมี layer อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องถึงม้วนนะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
แค่ตรงนี้ตรงแล้วก็สะบัดตรงเนี้ย
อ๋อตรงปลายผม
นิดเดียว มันจะได้อะไรมากกว่าบ๊อบ มันจะออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเก๋ๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบ๊อบที่0 องศาก็เรียกนะ เป็นผมบ๊อบที่ตรง ปัดได้ทั้งสองข้าง
ค่ะ
ก็จะเซตได้ ดูความหมุนเก้าอี้นิดนึงนะคะ
ได้
เป็นทรงสาวมั่น วัยทำงาน ที่
สะดวก
ดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
ดูแลเองง่ายแล้วก็ อย่างนั้นนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ บ๊อบที่จริงใจ แต่งเซ็กซี่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ทรงนี้ แต่งเซ็กซี่แบบว่าไม่ต้องใส่เสื้อคอปกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ดูเด็ก ดูสดใสเพราะมันเป็น ทรงผมบ๊อบที่คลาสสิกอมตะ ตลอดกาลผมบ๊อบเนี่ยยุคไหนสมัยไหนก็คือได้เลย โอเคไหมคะอาจารย์
ค่ะโอเคค่ะ
เห็นไหม เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเนาะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอีก2 เดือนเจอกันใช่ไหมคะ <laughs> ผมบ๊อบมันจะต้องเจอช่างบ่อยนิดนึง
ใช่ค่ะ มาอีก ใช่ค่ะถูกใจมาก
ยินดีค่ะต้องขอบคุณอาจารย์
ปูที่แนะนำ
ปูนะคะเป็น ลูกค้าประจำร้านเรา
ค่ะ เดี๋ยวมาอีกค่ะ
ถ้ารู้สึกมันหนาก็คาดหูไว้
สวยมาก ได้ค่ะได้
เพราะส่วนใหญ่มันจะเหมือนกองกองแล้วปะแล้วผมมันจะไม่พิ้วอะค่ะ ให้ดูพิ้วก็ นี่ เป็นทรงที่มั่นใจเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
สดชื่นเนาะ
ใช่ค่ะ อุ้ยหาร้านตัดถูกใจยากมากเลยนะคะ
ว่า เป็นลุคที่ หวานได้ เออเปรี้ยวได้เท่ได้
ค่ะ
แต่งตัวง่าย
ถูกใจ เจอแล้วค่ะเจอร้านประจำแล้ว
<laughs> โอ้ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
700นะคะ มันดูไม่สดใสอะมันต้องสระทุกวัน
ใช่ค่ะ ได้ เราไม่ได้ทำสีด้วยดูแลง่ายด้วย
ใช่ค่ะ
นี่มันง่ายที่สุดเลยอ่ะ
สระ พอสระปุ๊บก็เป่าเป่าเป่าปุ๊บมันก็อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันก็อย่างนี้
เขาเรียกว่าค้นพบทรงประจำตัว
ค่ะนี่ไว้มาเป็น10
<laughs>
ปีแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลยถึงลองเปลี่ยนทรงอื่น
ไม่เปลี่ยน
เรามันเป็นทรงที่เราลองผิดลองถูกมาแล้วจนค้นพบแล้วว่าอันเนี้ยเป็นทรงที่ประจำตัวเรา
ใช่ค่ะเคยไว้ยาวยาวมากๆยาวแล้วก็ไม่
ใช่ อืม ไม่ได้อะ
ใช่ค่ะต้องตัดตัดแล้วก็ใส่เลย
คล่องตัวดูแลง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ